ฮัลโหลสวัสดีทุกคน ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม Hi มาแล้ว4 คนแล้ว4 5 6 7 8สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี Hi ไม่มีอะไรมากค่ะแวะมาทักทาย ทักทายเฉยๆ เขามีเรียน8 โมงเอ้ยไม่ใช่มีเรียน10 โมง 40 11 โมงมาเนี้ย ทำอะไรอยู่นั่งอยู่เฉยๆจ้าจะไปเรียนนะจะไปเรียนไม่มีอะไรเลยมาทักทายใช่ทีนี้ไม่เจอกันเลยนะคะทุกคน คิดถึงจัง Beautiful thank you เขิน <laughs> ทำอะไรดีอะทำอะไรดีอะ ชอบสีผมเหรอ ออกเขียวๆเนอะ โชว์ชุดนักเรียนยังไม่เปลี่ยนกระโปรงจ้า เดี๋ยวเปลี่ยนจ้า ตั้งใจเรียนค่ะวันนี้เรียนกล้องค่ะเรียน photo ไปสิไปเรียนกัน เจอกันที่มอ นะจ๊ะ หัวใจเยอะเลยน่ารักค่ะ ไม่เอาไม่โชว์ห้องค่ะห้องรกมากๆเลย เรียนคณะนิเทศศาสตร์ค่ะชอบป้าสนใจเรียนไหม สอบเสร็จแล้วค่ะตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะเรียนปกติเก็บคะแนนในห้องอะไรอย่างนี้ ยังไม่จบนะ ปี2อีก2 ปีอ๋ออยากเรียนนิเทศดีค่ะแนะนำค่ะ ถ้าเป็นคนชอบแบบสื่อสาร ชอบพูดอย่างเงี้ยแต่เราก็พูดไม่ค่อยเก่งนะแต่ว่ารู้สึกว่าเรียนแล้วก็ดีอ่ะดีขึ้น <laughs> ดีขึ้นด้วยตายแล้ว แต่ตอนนี้เรียนวิศวะปี4อ๋อสวัสดีค่ะพี่วิศวะปี4วิศวะก็น่าจะดีออก เนาะ สื่อสารใช่สื่อสารมวลชน ซื้อไปเป็นน้องมาเลย Hi มุกกับจีใครอายุมากกว่ากันเฮ้ยอายุเท่ากันนะตอนแรกเราเจอเราเรียกพี่จ้า สวัสดีค่ะ Pretty Hello ฟังเพลงไหมฟังเพลงไหม ฟังเพลงไหม Bonjour it's me ฟังเพลงอะไร แต่ไม่มีกีตาร์นะรอบเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรีบไปเรียนอะ เนอะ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  เรียน10:40ค่ะแต่ว่ามออยู่ใกล้นิดเดียวซ้ำไม่ได้อีกที30นะจ๊ะ30เพลงอะไรอ่ะ ร้องเพลงอะไรดีอ่ะ ยังฟังปิวอีกเหรอแต่ฟังเล่นกีตาร์ไม่ไหวแล้ว <laughs> สาวขอนแก่นน้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาวไว้อ่อนได้แต่นอนแต่แข้งยามเมื่อแรงฝันหวาน จะมีชายใดไผเดต้องการ <laughs> พอแล้วไม่ร้องจบด้วยนะจ๊ะ เปรี้ยวไปอรีก ดูสิผมเขามันเป็นเป็ดอะเป็นตูดเป็ดเลยอะผมมันบานอะ <sighs> เดี๋ยวไปเรียน กี่โมงแล้วเนี่ยกี่โมงแล้ว อุ้ยครึ่งเองมออยู่ใกล้นิดเดียว ถ้าจบก็ไม่ใช่มุกกี้ใช่ดิ ผมสวยไหมจริง นี่เราอยู่นานแค่ไหนแล้วเนี่ยมันมีเวลาบอกไหม ไม่มีอ๋อ เรียนเลิกเที่ยง10เที่ยง20เที่ยง30เลิกเที่ยง20ค่ะแล้วก็เรียนอีกทีบ่าย 2วันนี้เรียนทั้งวันเหมือนกันจ้า ชิลสบาย แล้วไปไหนต่อ ชวนเพื่อนไปเที่ยว <laughs> ล้อเล่น อยู่แถวนี้นะคะเก็บห้องเก็บห้อง ทำนู่นทำนี่ตามภาษา จะมาเล่นอีกเมื่อไหร่คะไม่รู้เหมือนกัน ก็ถ้าคิดถึงก็จะมา สงสัยไม่ต้องวางแล้วมั้ง ล้อเล่นไปดีกว่าแต่จะต้องไปเรียนแล้วนะคะโอเคปะ โอเคปะโอเคปะ ยังไม่ใส่กระโปรงจะไปเปียกกระโปรงนี่ไง ไปแล้วนะบ๊ายบายไว้เดี๋ยวค่อยคุยกันนะจ๊ะ